ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหวยเด่นหนึ่งหกอีกแล้ว เป็นแนวทาง สิบหก มิถุนายน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยครับท่านนะ เราก็ไปชมกันเลยใบนี้ ใบนี้ก็เป็นแนวทางสิบบน แบบสองตัวครับท่าน แบ่งปัน หก เจ็ด หก เจ็ด ในทางที่แล้วก็แบ่งปันแปดเก้านะแปดเก้าสรุปแล้วผ่านในทันใหม่นี้ก็แบ่งปัน หกแล้วก็เจ็ดก็แบ่งปันสองตัวเป็นแนวทาง ต่อไปครับใบนี้ สาม ดี นะท่าน สาม ดี แนวทางสิบหน่วยนะแนวทางสิบหน่วยฝั่งขวามือก็เป็นแนวทางที่แล้ว แปดเก้าศูนย์หนึ่งสอง แปดเก้าศูนย์หนึ่งสอง สรุปแล้วพัน พันเก้านะพันเก้าแนวทางใหม่นี้ครับฝั่งซ้ายมือครับท่านนะก็แบ่งปันหนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าแบ่งปันห้าตัวเป็นแนวทาง ท่าน สาม ดี นะ สาม ดี แนวทางสิบหน่วยเจ้าของแนวทาง ต่อไปครับใบนี้ ท่านนี้ก็แบ่งปันแนวทาง ดับดับตัวเดียวเนาะ ดับศูนย์ดับศูนย์ แนวทางที่แล้วดับสาม สรุปแล้วผ่านนะผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันอย่างเร็วทันใจนะดับศูนย์ ดับศูนย์หนึ่งตัว เป็นแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างมากเลย ไปต่อกันเลยใบนี้ครับ ใบนี้แนวทางสิบหน่วย บ้านปานเลขแนวทางสิบหน่วย แบบสี่ตัวครับท่านนะ เราไปชมกัน ก็แบ่งปันนะ เก้าหนึ่งสองสาม เก้าหนึ่งสองสาม แบ่งปันสี่ตัวเป็นแนวทาง แนวทางที่แล้วก็แบ่งปัน หกแปดเก้า ศูนย์ หกแปดเก้าศูนย์ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน เก้าหนึ่งสองสาม แนวทางที่แล้วก็ผ่าน ผ่านเก้า ต่อไปครับ ใบนี้ครับธีรภัทรนะท่าน ธีรภัทร เบ่งปันทานล่าง สามสอง สามสี่ สามแปด หกสี่ หกสอง เจ็ดสอง เจ็ดแปด หกแปด และก็ ศูนย์แปด แบ่งปันรวมเก้าชุดชอบ ชอบคู่หกแปด ชอบคู่หกแปดนะ ใบนี้ครับ สิบบน โชนสองสูตร สิบบนโชนนะ โชนสี่หกเจ็ดสี่หกเจ็ด สี่หกแล้วก็เจ็ดนะ ในทันที่แล้วก็โชนแปดเก้าหนึ่งแปดเก้าหนึ่งพันพันเก้า แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันชนสี่หกกับเจ็ด ชนสามตัวเป็นแนวทาง ท่านผู้ชมท่านใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะเป็นกำลังเจอกำลังใจกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมนะ ใบนี้ครับท่านแบ่งปันตัวเดียวนะท่านนี้ก็ ฝากแนวทางอีกหนึ่งใบ เจ็ด แบ่งปันเจ็ด ตัวเดียวนะ แนวทางที่แล้วก็แบ่งปันเก้าตัวเดียว แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันเจ็ดตัวเดียวเนาะ ก็ขอบคุณอย่างแรงเลยแนวทางที่แบ่งปัน หกเก้าศูนย์ก็พันเก้าหนึ่งหนึ่งหกก็พันหก ห้าเก้าแปดก็พันเก้า สี่แปดหนึ่งก็พันหนึ่งครับท่าน ต่อไป ใบนี้ แนวทางดับหน่วยบนแบบสองตัวครับ เจ็ดและก็สองเจ็ดสองนะเจ็ดสอง แนวทางที่แล้วก็ ดับสี่กับแปด แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันดับเจ็ดและก็สองเจ็ดและก็สอง ก็ขอบคุณแนวทางที่แบ่งปันนะ ต่อไปครับใบนี้แนวทางดับบนตัวเดียว ท่านนี้ก็แบ่งปันดาบแปด ดับแปด เดี๋ยวท่านที่แล้วก็ดับเจ็ดนะดับเจ็ดพัน ในท่านใหม่นี้ก็แบ่งปันดับแปด ตัวเดียว ก็ขอบคุณอย่างมากครับแนวทางไปต่อกันเลยท่านนี้ ใบนี้แนวทาง สิบหน่วย บนเนาะแบบ เจ็ดตัวนะ ก็แบ่งปันเจ็ดแปดเก้า ศูนย์หนึ่งสองสาม เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสาม แนวทางที่แล้วก็เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามก็ผ่านเก้าผ่านสาม ผ่านครบนะผ่านครบ แนวทางใหม่นี้ก็ เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามแนวทางสิบหน่วยบน ก็ขอบคุณมาก ต่อไปครับใบนี้ ใบนี้ก็อีกหนึ่งแนวทางนะ สิบหน่วยบนนะท่านนี้ก็แบ่งปัน สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ สี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าศูนย์นะ ก็แบ่งปันเจ็ดตัวเป็นแนวทาง ในท่านที่แล้วก็ผ่านนะท่านผ่านเก้านะผ่านเก้า ก็ขอบคุณมาก ไปต่อกันเลยใบนี้ครับนะ แนวทางดับสามตัวบนเนาะใบ ใบนี้ ฝั่งขวามือใบนี้ก็เป็น แนวทางที่แล้ว สรุปแล้วผ่านนะท่านนะ ห้าเก้าสาม ขาดห้าเก้าสาม สรุปผ่าน แนวทางใหม่นี้ครับฝั่งซ้ายมือครับท่านแนวทางของใบ b y นะ บี เอ็น วาย นะ แนวทางดับสามตัวบนสี่ห้าหก สี่ห้าเจ็ด สี่ห้าแปด สี่ห้าเก้า สี่หกเจ็ด สี่หกแปด สี่หกเก้า สี่เจ็ดแปด สี่เจ็ดเก้า ห้าหกเจ็ด ห้าหกแปด ห้าหกเก้า ห้าเจ็ดแปด ห้าเจ็ด เก้า ตามด้วยห้าแปดเก้า หกเจ็ดแปด หกเจ็ดเก้า หกแปดเก้า เจ็ดแปดเก้า ก็ขอบคุณมากเลยแนวทางนะท่าน บี เอ็น วาย เจ้าของข้อมูล ใบนี้ครับ 3D แนวทางดับสิบ บน เบ่งปัน เบ่งปันดับ ดับเก้านะ แนวทางที่แล้วก็แบ่งปันดับ ดับเก้าสรุปแล้วหลุดนะ หลุด แนวทางใหม่นี้ก็ แบ่งปันดับเก้า ไปต่อกันเลยใบนี้ครับท่านผู้ชม สิบบนคู่คี่ครับท่านสิบบนคู่คี่ ใบนี้ก็เป็นแนวทางที่แล้วเนาะสิบบนคู่คี่ สรุปแล้วผ่านนะผ่าน ห้าเก้าสามผ่าน ห้าเก้าสามผ่านเก้านะ ใบนี้ซึ่งเป็นแนวทางที่แล้วเนาะสิบบนคู่คี่นะ ก็ ผ่านเก้าผ่านเก้า แนวทางใหม่นี้ครับ เจ้าของแนวทางก็ แบ่งปันอีกแล้วนะ แนวทางใหม่นี้ครับ อาเชตอาเชตแนวทางสิบบนคู่คี่หนึ่งห้าเจ็ดเก้าสาม หนึ่งห้าเจ็ดเก้าสาม ก็เป็น เป็นขี้ครับท่านนะขี้ ก็ ขอบคุณมากเลยนะแนวทาง สิบบนคู่และก็ขี้ครับนะ ต่อไปครับ ใบนี้ครับ โกสัมพีนักคำนวณนะสอนอสุดที่สี่ เบ่งปานดับ ดับสิบหน่วยสุดที่สี่นะเบ่งปานดับ ดับห้านะดับห้า เดี๋ยวทานที่แล้วก็ ดับหนึ่งนะ เดี๋ยวทานที่แล้วก็แบ่งปันดับหนึ่ง สรุปแล้วก็ดับพัน แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันดับห้าตัวเดียวเป็นแนวทางท่านโกสัมพี นักคำนวณ ไปต่อการใบนี้ครับแนวทางดับ ดับ สามตัว ดับสามตัวนะ แนวทางใหม่นี้ดับสี่ศูนย์สาม สี่ศูนย์สาม ดับแบบสามตัว แนวทางที่ผ่านมาสองแปดหนึ่งผ่านนะผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันดับสี่ศูนย์แล้วก็สาม ก็ขอบคุณอย่างมากครับท่านผู้ชม ใบนี้ครับหนุ่มสารคาม แนวทางดับ บนล่าง ดับบนดับล่างตัวนะ ดับ บนเก้าดับล่างหนึ่ง ดับบนเก้าแล้วก็ดับล่างหนึ่ง ก็ดับสองตัวเนาะดับสองตัวบนตัวล่างตัวเป็นแนวทาง ต่อไปครับท่านโกสัมพีนักคำนวณแนวทางรอสอนอสูตรที่สาม เราไปชมกันนะ สูตรที่สามแนวทางรอสอนอแบบสี่ตัวครับท่าน แนวทางใหม่นี่ก็แบ่งปันหนึ่งห้าสองหก หนึ่งห้าสองหก แนวทางที่แล้วสามเจ็ดสี่แปด สามเจ็ดสี่แล้วก็แปด แนวทางใหม่นี้หนึ่งห้าสองหกนะหนึ่งห้าสองหก ก็ขอบคุณมากเลยแนวทางที่ แบ่งปัน ท่านโกสัมพีนักคำนวณนะเจ้าของแนวทาง ต่อไปใบนี้ครับเพิงแรงนะท่านเพิงแรงเนาะ ก็แบ่งปันแนวทางแบบสี่ตัววิ่งนะ ท่านก็แบ่งปันอย่างเร็วทันใจนะ แนวทางใหม่นี้ครับผมหกเก้าสามเจ็ดนะหกเก้าสามเจ็ด แนวทางที่แล้วก็ แบ่งปันแปดหนึ่งห้าเก้า แปดหนึ่งห้าเก้า แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน หกเก้าสามเจ็ด หกเก้าสามเจ็ดขอบคุณมาก ขอบคุณแนวทางที่แบ่งปันนะ ต่อไปครับ ใบนี้ มิด ชุดเต็มสองตัวบน ก็แบ่งปันหนึ่งเจ็ด สองเจ็ด สามเจ็ด สี่เจ็ด หนึ่งแปดสองแปดสามแปด สี่แปด หนึ่งศูนย์ สองศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์นะ ตามด้วยนะตามด้วยหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งหนึ่งสอง สองสองสามสอง สี่สองนะ แบ่งปันรวมสิบสองรวมยี่สิบนะท่านรวมยี่สิบคู่นะ มิตร เจ้าของข้อมูลสองตัวบน ใบนี้ครับ ใบนี้ก็แบ่งปันแนวทางตัวเดียวครับท่าน ยังไงก็ขอบคุณมากนะ ใบนี้ท่านนี้ก็แบ่งปันสาม แบ่งปันสามตัวเดียวนะ แนวทางที่แล้วก็แบ่งปันห้าตัวเดียว แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันสามตัวเดียวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณมากต่อไปใบนี้ครับนะใบนี้ก็แบ่งปันแนวทางวิ่งแบบสองตัวนะวิ่งแบบสองตัว แนวทาง กล่าวที่แล้วก็แบ่งปันเป็ดเก้านะพันพันเก้าเนาะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันที่ศูนย์หนึ่งนะศูนย์หนึ่ง แบ่งปันสองตัวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณมากจริงๆนะ สำหรับข้อมูลที่แบ่งปันอย่างเร็วทันใจด้วย ใบนี้ครับโอประโชดนะโอประโชด แนวทางดับ ดับ ดับสองสองสูตรนะท่าน สูตรที่หนึ่งดับศูนย์แล้วก็สูตรที่สองดับหกนะ ดับศูนย์ดับหกนะท่านแนวทาง ที่แล้วก็ดับสามดับหกนะ แนวทางที่แล้วก็หลุด หลุดนะหลุด หนึ่งสูตรเหลือหนึ่งสูตรแนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันดับศูนย์กับหก โอประโชด เจ้าของแนวทาง ไปต่อกันเลยใบนี้ครับนะ ท่านนี้ก็แบ่งปันแนวทาง ดับตัวเดียวเนาะดับห้า ดับห้า แนวทางที่แล้วก็ดับหนึ่งนะดับหนึ่งแนวทางใหม่นี้ก็ดับห้านะ ก็แนวทางดับตัวเดียวเป็นแนวทาง ใบนี้ครับดับอีกแล้วเป็นแนวทางท่านนี้ก็แบ่งปันดับห้า ก็แบ่งปันดับห้าตัวเดียว แนวทางที่แล้วก็ดับดับหนึ่งนะ ดับหนึ่ง แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันดับห้าตัวเดียวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างมากเลย ทุกแนวทางที่แบ่งปัน ไปต่อกันเลยใบนี้ครับ นะ ใบนี้หนุ่มนะท่านหนุ่ม หนุ่มวิ่ง หนุ่มวิ่ง วิ่งล่าง ตัวเดียว ก็แบ่งปันวิ่งวิ่งเจ็ดนะวิ่งเจ็ดตัวเดียวเนาะ วิ่งตัวเดียวเจ็ดวิ่งเจ็ดตัวเดียว ก็ขอบคุณจริงๆเลยแนวทาง ที่แบ่งปันนะ เราชมต่อกันใบนี้ครับดับบนหนึ่งใบนะใบนี้ ก็เป็นแนวทางดับบนตัวเดียวอีกหนึ่งแนวทาง ท่านนี้ก็แบ่งปันดับ ดับสามดับสาม แนวทางที่แล้วก็แบ่งปันดับศูนย์นะ ผ่านแนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันดับสามตัวเดียว ก็ขอขอบคุณจริงๆแนวทางที่แบ่งปันนะ ก็ ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจด้วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับผม คลิปนี้เรา เจอกันเพียงเท่านี้ก่อนนะเราเจอกัน คลิปใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไปก็ขอขอบคุณและก็ขอ สวัสดีครับผม